ต้องมองเรื่องอนาคตด้วยว่าถ้าเรายังปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะแย่ไปกว่านี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะแล้วก็สงสัยว่าถ้าตอนนี้เราอายุเยอะแล้วสักประมาณสี่สิบปลายๆห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอะไรเงี้ยเออตอนนี้เราอยากแบบฟื้นฟูดูแลตัวเองเนี่ยการนวดหน้าในลักษณะเนี้ยมันจะเห็นผลลัพธ์ไหมเสียเวลาหรือเปล่าหรือว่ามันจะเห็นผลลัพธ์แค่คนที่อายุน้อยๆวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะครูต้องบอกแบบนี้ว่าการนวดหน้านะคะในการนวดหน้าตัวเองก่อนนะเอาแบบตัวเองก่อนเลยนะมันเป็นวิธีหนึ่งที่ไปช่วยกระตุ้นร่างกายของเราอะให้เกิดการซ่อมแซมและฟื้นฟูนะคะโดยการกดนวดผ่านผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นการนวดหน้าอะไรก็แล้วแต่การนวดหน้า ในลักษณะของการยกกระชับหรือเดนน้ำเหลืองนะคะอย่างแรกเลยผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับช่วงวัยค่ะถ้าอายุห้าสิบอะแน่นอนว่าร่างกายผิวพรรณระบบต่างๆในร่างกายเราอะมันจะไม่เหมือนตอนที่เราสี่สิบ สามสิบหรือว่ายี่สิบแน่นอนเพราะฉะนั้นการนวดหน้ากระตุ้นให้ร่างกายมันฟื้นฟูเนี่ยหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าสองอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์เท่ากับคนที่อายุน้อยแล้วนวดแต่หลายคนบอกว่าโอเคงั้นเสียเวลาฉันไม่นวดละฉันอยู่เฉยๆดีกว่าเราต้องมองเรื่องอนาคตด้วยว่าถ้าเรายังปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะแย่ไปกว่านี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการถามว่า เสียเวลาไหมถ้าถามครูไม่มีการคำว่าเสียเวลาค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มต้นดูแลตัวเองเริ่มนวดหน้าเริ่มแบบว่าเออทาครีมนวดหน้าใดๆต่างๆเนาะ มันก็ทำให้เราดีขึ้นอยู่แล้วมากน้อยอย่างที่ครูบอกเราก็ผลลัพธ์มันก็อยู่ตามความเป็นจริงที่เราเป็นอยู่ใช่ไหมคะแต่อย่างน้อยอ่ะมันดีขึ้นแล้วมีเหตุผลอะไรล่ะที่เราจะไม่ทำนึกออกปะถามว่าคนที่มานวดหน้ากับครูหรือคนที่ติดตามช่องครูเนี่ย เขาก็ อายุไม่ได้น้อยเลยบางคน หกสิบ เจ็ดสิบ เข้ามาเรียนคลาสเรียนออนไลน์แบบเนี้ยหรือว่าแบบติดตามแบบเรียนแบบสีแดง เรียนตามแอปแดงที่ครูแบบสอนอย่างเงี้ยบางคนอ่ะหน้าดีขึ้นแบบชัดเจนเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วจนเขาแบบ happy แบบแล้วก็ทำมาโดยตลอด หกสิบ เจ็ดสิบ บางคนเจ็ดสิบจะแปดสิบยังนวดหน้าอยู่เลยทุกคนคือมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเห็นผลลัพธ์มากน้อยจะทำไม่ทำจะเสียเวลามันอยู่ที่ว่าเราอยากทำไหมเราอยากดูแลตัวเองไหมเมื่อไรก็ตามที่เราดูแลตัวเองมันก็ดีขึ้นกว่าที่มันเป็นอยู่แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นไม่เสียเวลานะคะทำได้เลยนวดเมื่อไหร่ดีขึ้นเมื่อนั้นไม่เกี่ยวกับอายุไม่เกี่ยวกับช่วงวัยเลยนะคะให้เรามองภาพรวมค่ะว่าวันนี้เราต้องการอะไรเราอยากได้อะไรกับตัวเองนะคะ